เนาะเข้าใจหมดสงสัย ต้องแน่ใจตัวเองใช่ไหม คือตั้งแต่วันนั้นที่ว่าอันนั้นแล้วก็ไม่มีสงสัยอะไรอีกเลย คือ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร ท่านมากี่วัน
7 วัน
7 วันก็พร้อมกันกับท่านจอย แต่ว่ามาคนละวันเนาะ มาวันเดียวกัน
วันเดียวกันครับ
แต่ว่าคนละที่อยู่คนละที่ ก็ที่ผ่านมามันเป็นอะไร มันไม่เข้าใจอะไร
ติดลูก
<laughs> ทุกคนติดตัวนี้หมดเลยพอติดรู้แล้วก็ไปคิดอยู่ข้างในหมดเลยท่านติดอยู่ข้างในใช่ไหมตอนนี้ ตั้งแต่วันนั้นเปิดมาแล้วก็หลายๆคน คอยช่วยกัน ปล่อยแล้วปล่อยรู้แล้วเนาะ โอเคขอบคุณท่านมากท่านก็จะกลับวันนี้เนาะครับโอเคอยู่วัดไหนนะ
วัด จังหวัดอำนาจเจริญ
เผื่อว่าญาติธรรมเขาจะไปทำบุญสัก5 ล้าน ทำได้นะครับ แล้วก็ท่านพระอาจารย์จ่อยนี่ก็ ใครจะหันมานี่หน่อยดิสัก10 ล้านก็ได้นั่นใครจะไปทำกับท่านโอเค
กิน
สาธุครับ
<laughs> สาธุค่ะ
อาจารย์จ่อยเป็นเจ้าวาดครับ
ไม่ครับ